เด็กที่อยู่ของเราปัจจุบันก็คือ หนึ่ง อยู่ในกลุ่มของวิชาซึ่งเรียน ในระดับปวช คือวิชาฝึกฝีมืองานไม้ วิชางานไม้ เราใช้นวัตกรรมตัวนี้เอาแทรกเข้าไป นอกเหนือจากในเรื่องของการจัดการในเรื่องของคุณค่าของเศษไม้แล้วนะครับ ก็ในเรื่องของ อ่าการสืบค้นการศึกษาและพัฒนาประยุกต์ใช้ภูมิปัญญารูปแบบทางภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับไปใส่ในงาน รู้จักใช้ทรัพยากรทุกอย่างนะครับให้คุ้มค่า ดังพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานไว้นะครับ ก็จะขออัญเชิญมาที่นี้ว่าเราจะต้องรู้จักใช้ทรัพยากรทั้งสิ้นอย่างฉลาด คือไม่นำมาทุ่มเทใช้ให้สิ้นเปลืองโดยไร้ประโยชน์ หรือได้ประโยชน์ไม่คุ้มค่า หากแต่ระมัดระวังใช้ด้วยความประหยัดรอบคอบประกอบด้วยความคิดพิจารณา ตามหลักวิชาเหตุผลและความถูกต้องนะครับ ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ที่จะเกิดขึ้น ให้กับประเทศชาติทั้งในปัจจุบันและอนาคตอันยืนยาว ความภูมิใจในเรื่องของภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาคุณลักษณะนักเรียนให้เป็นผู้ที่มีสมาธิมีความอดทนได้ใช้เวลาว่างนะครับ แล้วก็ประการสุดท้ายคือ เด็กเขาได้ รู้จักจัดการใช้ ผลงานจัดการใช้ของผลงานในใช้ในชีวิตประจำวันใช้เพื่อหารายได้ระหว่างเรียนเพื่อช่วยเหลือครอบครัวได้ แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้ โครงการที่ได้รับการสนับสนุนเนี่ย ไม่ได้เฉพาะจุดแค่แจ้ห่มวิทยา ต้องการขยายไปให้กับโรงเรียนที่มีบริบทเหมือนๆกัน โดยเฉพาะในทางภาคเหนือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพะเยาแพร่น่านเชียงรายเชียงใหม่อะไรพวกนี้ก็คือกลุ่มเป้าหมายซึ่งเราจะเอาไปจัดในครั้งนี้ให้กับครูเพื่อให้ครูเอาไปใช้กับเด็กนักเรียนของครูแต่ละโรงเรียนครับ
ในในรูปแบบของการสอนดนตรีพื้นบ้านนะคะ จะทำเป็นลักษณะของวงคล้ายๆกับที่เขาไปแข่งชิงช้าสวรรค์นะคะ ก็จะมีเครื่องดนตรีประเภทเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่า แล้วก็จะแยกนักเรียนฝึกเป็นแต่ละประเภท ก็ตอนแรกก็ใช้รูปแบบของการสอนแบบเพื่อนช่วยเพื่อน พี่สอนน้อง น้องช่วยพี่ ก็ใช้รูปแบบการสอนหลายๆอย่างผสมกัน โดยครั้งแรกเราจะสำรวจนักเรียนที่มีความถนัดความสนใจ คือบางครั้งเขาไม่มีพื้นฐานมาก่อน แต่เขาชอบที่จะเล่นดนตรีประเภทเครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี เครื่องเป่า แล้วเราก็แยก แยกสอน แล้วตอน พอเขาได้ลายแล้วเราก็มารวมเป็นวง ก็ที่ผ่านๆมานะคะ คือ เมื่อนักเรียนได้สัมผัสได้แสดงออกตามศักยภาพของตนเองนะคะเราที่เราเติมเต็มในส่วนที่เขามีความชอบมีความถนัดความสนใจนะคะ เราก็จะพานักเรียนเนี่ยไปประกวดแข่งขันหรือว่าแสดงกิจกรรมต่างๆเราก็จะเก็บเกียรติบัตรหรือว่าผลงานเป็นให้นักเรียนคนนั้นทำแฟ้มสะสมผลงาน ช่วงที่เรียนอยู่ม หก มันจะมีโควต้าต่างๆของสถาบันต่างๆเข้ามามากไม่จำเป็นต้องไปเรียนคณะนี้ก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องไปเรียนดนตรีนาฏศิลป์ก็จะมีทุกทุกคณะนะคะที่เชิญมาโดยจะให้โควต้าศิลปวัฒนธรรมมาเขาก็ใช้โควต้านี้ไปศึกษาต่อ
ออกมานะคะก็จะเป็น นางไหต้องแบบ
มีลีลา
ลีลาสวยงามนะคะ
ท่าดีดกันนะลูกท่าดีดไห ส่วนมากก็จะเน้นลีลาค่ะ
ประมาณนี้
เด็กๆก็ต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วแล้วเขากล้าทำกันไหมคะ
ค่ะ กล้าค่ะแล้วเอวก็ดีด้วยเด็กๆคือต้องสะดีดสะดิ่งนะคะนะ <laughs> บ่บ่ได้เน้นว่าไหต้องดังแต่ว่าเน้นลีลาค่ะ
ที่โรงเรียนมีปัญหาเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ ครูค่อนข้างจะมีอายุนะคะครูค่อนข้างจะมีโดยเฉลี่ยแล้วครูมีอายุประมาณ ทั้งโรงเรียนมีอายุประมาณสี่สิบแปด ก็เลย คิดระบบการสอนแบบโซตัสขึ้นมา ก็คือตัว S นี่ก็คือ seniority ก็คือใช้รุ่นพี่ซึ่งมีประสบการณ์มากกว่าเนี่ย มาสอนน้องนะคะแล้วก็ตัว order ลูกเสือเนี่ยมันจะมีเรื่องของการใช้คำสั่ง อันนี้ตัว T เนี่ยก็คือ teaching อันนี้ใช้ห้าคอกระบวนการที่มีเริ่มจากควรคิด ควรคิดก็คือเจอปัญหาเจอปัญหาเสร็จก็ ให้เขาแก้ปัญหาด้วยความคึกคัก ค่ะ คึกคักพอเขาแก้ได้เขาก็คลื้นเคง พอคลื้นเคงแก้ปัญหาจบเขาก็คลี่คลายคลี่คลายแล้วเขาก็สนุกสนานแล้วค่ะจากเด็กที่มีอายุต่างกันแค่ ปีเดียวหรือสองปีก็เกิดการยอมรับและการดำเนินการทั้งหมดนี่ก็เด็กดำเนินการเอง มันก็ไปสอดคล้องกับกระบวนการการเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ รุ่นเดียวกันเขาถ่ายทอดให้กันได้ดีกว่าครูด้วยค่ะ แล้วก็ครูซะอีกที่จะไปเรียนรู้กับเด็กเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับเด็ก แล้วเรายังได้อะไรจาก จากการที่เด็กสอนกันเองด้วย นะคะเพราะว่าการถ่ายทอดของเด็กเขา เขาได้วัยที่ใกล้เคียงกันเขาสามารถพูดกันรู้เรื่อง นะคะพูดกันรู้เรื่อง สื่อกันได้ดีกว่าเราอีกค่ะ